สวัสดีค่ะนะคะมาพบกับเซลล์นะปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านรถปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ ที่กรุงเทพหนองจอกนะคะคูขวาถนนเลียบวารีนะคะ ก่อนถึงวัดทรัพย์สโมสรนะคะ ลูกค้า วันนี้นะคะนะจะมาแนะนำนะคะโตโยต้านะคะ รุ่น Altis นะคะ หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะ ลูกค้า วันนี้สีขาวสวยมากเลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามานะคะ บอกเลยว่าลูกค้าท่านใดที่ชอบในแบรนด์ของ Toyota ชอบรถเก๋งที่ใหญ่กว้างขวางนะคะ ให้นึกถึง TOYOTA ALTIS ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันรอบๆคันสักนิดนึงนะคะ ลูกค้าว่าคันนี้จะสวยสักแค่ไหนนะคะ ด้านหน้านะคะเป็นสเกิร์ตเดิมนะคะ กระจังหน้าเดิมนะคะ ของตัว TOYOTA ALTIS เลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยนะคะว่าสีขาวสวยมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะ แม็กเดิมโรงงานนะคะแม็กเดิมโรงงาน นะคะ ยางใหม่ นะคะสี่ล้อนะคะ ลูกค้า กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว นะคะ บอกเลยนะคะว่าสวยมากๆ ที่มือจับนะคะจะมีตัวโครเมียมนะคะ แต่งเก๋ๆนะคะ ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ รถเพิ่งเข้าใหม่นะคะ สีขาวนะคะ ตอนนี้เอาติดที่ร้านเรามีเยอะมากๆ แต่วันนี้แนะนำเสนอรถคันนี้นะคะ เพราะว่ามีสีขาวอยู่แค่หนึ่งคันเท่านั้นเองนะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ลูกค้า นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบในรถเก๋งชอบความหรูหรานะคะ ให้นึกถึงคันนี้ได้เลยนะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ ผ่อนสบายกระเป๋านะคะ รถใหญ่กว้างขวางสมรรถนะประหยัดน้ำมันนะคะ บอกเลยว่ารถเป็นบอดี้เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันสักนิดนึงนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า เป็นเกียร์ออโต้นะคะ อ่ะภายในนะคะ เป็นเบาะสีครีมนะคะ เบาะสีครีม นะคะ ตัดด้วยสีดำ นะคะ บอกเลยนะคะว่าสวยมากๆนะคะ คอนโซลของ Altis เนี่ยเขาเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะคะ จะตัดเหลี่ยมด้วยมนนะคะ จะเป็นสีดำตัดด้วยสีครีม ตัดด้วยสีเทานะคะ บอกเลยว่าสวยจริงๆนะคะ อ่าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้าเนาะ ดูเลขไมล์กันสักนิดนึงนะคะหนึ่งแปดศูนย์สองสองแปดนะคะหนึ่งแปดศูนย์สองสองแปดนะคะ อ่า Altis นะคะที่ประตูนะคะเป็น พวงมาอ่าที่ประตูนี้เป็นไฟฟ้านะคะ ลูกค้าขอโทษทีนะคะ เป็นไฟฟ้านะ อ่าเป็นไฟฟ้านะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ สวยจริงๆนะคะ ภายในนะคะ ด้านหลัง เบาะสีครีม เป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังนะ อ่ะ นะคะ สวยมากๆนะคะ คันนี้นะคะมีโปรโมชั่นมากมายเลยนะคะสำหรับ TOYOTA ALTIS นะคะ ลูกค้ามีโปรโมชั่นให้ลูกค้ามากมายนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจในรถ TOYOTA ALTIS นะคะ มีโปรโมชั่นนะคะฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะ หนึ่งหมื่น บาทให้กับลูกค้าไปเลยนะคะ ใส่พรมกระพรมกระดุมให้เนาะนะคะพรมกระดุมมือจับโครเมียมนะคะ กล้องหน้าหลัง นะคะ ติดกล้องหน้าหลังนะนะคะ ติดคิ้วกันสาด นะคะสี่ด้านให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ชอบรถแบรนด์ TOYOTA ALTIS นะคะ บอกเลยว่าลูกค้าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน นะคะ รถที่ร้านเรานะคะ รับประกันตัวรถนะคะว่าสวยจริงนะคะ รับประกันตัวรถ รับประกันไมล์ นะคะ บอกเลยนะคะว่าลูกค้าท่านใดที่ชอบ TOYOTA ALTIS คุณอนุมัติผ่านรับรถคุณไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ คุณได้รถที่สวยและเท่ออกไปเลยนะคะ คันนี้ผ่อนสบายกระเป๋านะคะ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะคะ ใช้เงินออกรถศูนย์บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะที่ชอบ รถ Altis หรือว่าสนใจในรถแบรนด์นี้นะคะ อยากเป็นเจ้าของอยากทราบรายละเอียดนะคะ เงื่อนไขในการออกรถนะ อ่ะติดต่อนะได้ที่ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า แปด เก้า สอง สี่ เก้า นะคะ หรือว่าสามารถ แอด ไอ ดี ได้ที่ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า แปด เก้า สอง สี่ เก้า นะคะ ลูกค้านะคะ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ ว่า Altis ที่ร้านเรามีกี่รุ่นนะคะ เรามีกี่สีนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าขาไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ ออกรถง่ายใช้เงินศูนย์บาทนะคะ มีอะไรมาคุยกันนะคะ วันนี้นะคะณมานำเสนอคลิปรถเก๋งสวยหรูคันนี้ให้กับลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า แปด เก้า สอง สี่ เก้า นะคะ ฝากติดตาม YouTube ของน้าด้วยกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูซิว่าช่วงเย็นนะจะพาลูกค้าไปดูรถคันไหนอีก นะคะ วันนี้นะลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ